สวัสดีครับ ผม Suwan Tasmakorn ครับ พบกันอีกครั้งนะครับ นี่อะไรเอ่ยเสื้อผ้านะครับ Thai silk boxer นะครับ short โอ้โหนะครับ ขายเสื้อผ้านั่นเองนะครับ คนไทยขายเสื้อผ้านะครับ ขายเสื้อผ้าได้เดือนละ 854,370 บาทนะครับ คิดเป็นเหรียญนะครับ 28,476 เหรียญนะข้อสังเกตนะครับ ลงสินค้าไป total listing 358 รายการ ขายได้นะครับ successful listing 354 รายการ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 98.88% ขายได้นะครับ โอ้โห ขายเสื้อผ้านะครับ มีรายได้เดือนหนึ่ง 854,000 บาทครับ น่าสนใจครับ ขอบคุณครับ